อนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม
ได้แต่มันจะไม่ได้กลัวจะไม่ได้
เฮ้ยมันก็ต้องวัดดวงแหละ <laughs> สวด <laughs> เอาเอาไม้แรก ปลากัดครับกัดแล้วโดดเลย กัดแล้วโอ้โห กัดแล้ว นั่นไงเพิ่งจิบ กัดครับตอนนี้กัดแรงว่ะ นั่นไงว่าแล้ว นี่ไงสาธารณะอยู่แล้วครับ อืมกัดว่ะ กัดแล้ววิ่งเข้าป่าเลย ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับผมก็ <coughs> เจอกันอีกหนึ่งทริปวันหยุดกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะ ก็วันนี้พามาซ้ำหมายเดิมอีกแล้วนะครับผมซึ่งแบบว่าต้องรีบตกนะหมายนี้เพราะว่าเดี๋ยวหมดหนาวเนี่ยเดี๋ยวแก๊งพม่าเนี่ยเขาก็จะมาถล่มกันแล้วนะแถวนี้นะ ทุกอย่างนะครับผมจะโดนจะโดนทุกอย่างนะแต่ช่วงนี้มันหนาวอยู่ยังไม่มีใครลงน้ำหรอกเราต้องรีบมาตกนะครับ โอเคผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเดี๋ยวช่วงแรกนะน้าศาลจะลองกอกระดี่ดูก่อนนะถ้าไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวค่อยเท็กซัสนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะ ห้าโมงกว่าๆนะครับผม ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เพิ่งฟื้นก็เลยออกมาเวลาเนี้ยนะ ตอนนี้กระดี่ก็เป็นเจ็ดกรัมนะครับผมกระดี่จีนนะใส่ตัวเบ็ด วี เอ็ม ซี เบอร์สิบสองตัวนะครับ
Okay.
อุปกรณ์ชุดเดิมนะครับผมจิ้มชื่อคลิปใต้ใต้คลิปเนี่ยจะมีคำว่าเพิ่มเติมเล็กๆอยู่นะพอจิ้มแล้วจะเห็นรายละเอียดทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อหรือว่าเซตอุปกรณ์ยังไงสายเท่าไหร่คันเท่าไหร่รอกยี่ห้ออะไรก็ไปจิ้มดูกันนะครับ ไม้แรก ก็วันนี้ลองออกมาเทสลูกปืน ด้วยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เปลี่ยนทำคลิปเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนลูกปืนซาดิสไปนะ ก็ลองมาเทสดูด้วยว่าภาคสนามจริงจะเป็นยังไงเวลาหวดนะครับ ก็ไม้แรกก็อย่างที่ได้ยินนะครับเมื่อกี้ เสียงลูกปืนก็ลั่นอยู่นะ เอาเอาไม้แรกโดนเอารุด เนี่ยว่านอนมันกัดหมิ่นจังอะ นี่ครับก็ มันถึงมันถึงต้องเท็กซัสไงครับหมายนี้นะมันเป็นซะอย่างเงี้ยนะ กัดตอนหยุดซะด้วยนะครับ อ่าไม้สองนะ เสียงลูกปืนก็ลั่นอยู่นะ แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ โอ้ปลากัดใกล้จังเลย เดี๋ยวถ้ากัดแบบนี้อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นเท็กซัสแล้วนะ ลมแรงครับ step สองนะครับผมลองเล่นเป็นหัว jig ดูก่อนนะ จริงๆก็รู้ในใจแหละนะว่ามันยากเพราะปลามันค่อนข้างระแวงนะครับกัดระแวงมากนะ หัว jig โอเค jig head นะครับผม สามจุดห้า กรัมปลายาง Bigass สามนิ้วนะตัดตัดออกให้มันพอดีนะครับ รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณห้ากรัมนะ ปลามันชอบเหยื่อเดินเหยื่อช้าๆนะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่จังวะ เออปลาจิบแนวเนี้ยเยอะนะครับ มันจะมาซุกกันใต้ผักบุ้งกันเลยนะไอ้ชายหญ้าเนี่ย มันก็เลยมากัดดีมุมนี้ซะเยอะนะครับ ดูทรงแล้วผมคงต้องตัดสายหน้าทิ้งแล้วแหละ ลมเปลี่ยนทิศละ เมื่อกี้พัดมางี้ตอนนี้พัดมางี้ละ จะเข้าป่าแล้วใช่ไหม ปลากัดครับกัดแล้วโดดเลย โอ้โห บอกแล้วครับเหยื่อยางเนี่ยนะ <laughs> มีผลมีฤทธิ์กับมันมากเลยนะ ในกล้องน่าจะเห็นนะครับ ตัวสวยซะด้วย นี่ก็ยอมแล้วนะครับผม รู้สึกว่าระแวงเหลือเกินนะ กระดี่ก็กัดทีเดียวแล้วก็หายไปเลยนะผมพอใช้หัวจิกก็กัดกัดแล้วโดดเลยนะ กัดแล้วถุยทิ้งเลย รีบถุยเลยนะผมก็คงต้องกลับมาเป็นเท็กซัสแล้วนะ ใช้ตะกั่วสองกรัมนะผมต่อตรงกับตัวเบ็ดเลยนะไม่มีสายหน้านะครับปลาระแวงมากนะ เป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเข้าสายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะผมก็เคยทำให้ดูแล้วในคลิปก่อนๆนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ สีดำล้วนเลยดีกว่านะ ช่องทางการการสั่งการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม จิ้มเข้าไปเจอแน่นอน มันต้องเนียนๆแล้วก็ส่งกันยาวๆแล้วปลาแบบนี้ผมไม่ซ่อนตัวเบ็ดนะเพราะหมายไม่รก โอเคไปดูกัน จิบกลางบ่อเลย กัดแล้วโอ้โหกัดตรงนี้เลย สายไปแล้วครับ วิ่งตรงเลยนะ นู่นเลยครับ นิ่งแล้วนะครับผม อยู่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  อยู่แต่ไม่วิ่งต่อ เอาเลยนะครับผม เรียบร้อย ต้องส่งนานหน่อยครับปลาใหม่นี้เนี่ยส่งนานขนาดนี้ก็ยังไม่อยากกลืนเหยื่อเลยนะ ยังโดนมินๆเลยครับเนี่ยนะ โดนแค่ใต้คางหน่อยเดียวครับ โอเครอดแห้วนะครับผม ตีไปตั้งไกล ปลาจะกัดอยู่แถวๆนี้แหละนะ อืม ใกล้ๆนี่ครับ ไซส์ประมาณนี้แหละนะ ที่เห็นจิบกันเยอะๆเนี่ย กัดแล้วโอ้โห ไม่ใหญ่หรอกตัวเนี้ย คายไปแล้วมั้ง เอาไม่คายครับอ่ะ วิ่งละ ตะกั่วฝังพื้นอีกแล้วมั้งกู ไม่คายครับแล้วก็หยุดแล้ว หยุดขย้อนเหยื่อแล้วนะครับผม รอสักพักนะ สายตึงครับ เรียบร้อยครับผม วิ่งไม่ไกลนะเนี่ยดูตัวนิดเดียวครับ <laughs> เก็บหมดแล้วนะ ทำปลาเกลือให้หมดครับ ปล่อยไปก็ไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็โดนแหกันแล้วครับเดี๋ยวแรงนี่ก็โดนแหแล้วนะ ส่งตั้งนานอยู่แค่นี้ครับเข้าข้างแก้มนะ อือหือกัดแรงจุงเบย กัดแรงจุงเบย ปลาออกซ้ายแล้ววิ่งตรงครับ สายฟู่เลย ปากไปทางไหนแล้วทีนี้ ยังอยู่นะก็ไม่วิ่งด้วยนะครับ ดูที่ส่งนานๆมันจะกลืนไหม โอ้ขายไปแล้วกระตุกสายกระตุก ขายไปแล้วครับ เปลี่ยนมุมหาที่ร่มๆยืนครับ น้ำเขียวปีเลยนะวันนี้ ขุ่นด้วย ยืนตากแดดมากก็ไม่ไหว แก่แล้ว ต่อหน้าต่อตา เอาไหมเอา ทิ้งดิ่งลงไปในที่มันจิบเลยครับ ข้างตะลิ่งดีกว่า ข้างตะลิ่งในโอกาสสูงกว่าครับ นั่นไงเพิ่งจิบเมื่อกี้ครับกัดเลย ว้าว อย่าคายนะ ปลาวิ่งออกซ้ายนะครับ สายกูก็ฟู่อ๋อ ไปไหนแล้วไม่รู้ปลา นู่นวิ่งออกนู่นแล้วครับ เอาชัวร์ๆนะผม ไม่อยากจะพลาดบ่อยนะ แต่ว่าแบบใจร้อนนี่ไม่ค่อยได้ตัวนะครับ ปลามัน ให้มันขย้อนเหยื่อสักแป๊บนึงนะ นู่นฟองขึ้นนู่นแล้ว เรียบร้อยครับ เอ๊ะต้องส่งนานหน่อยครับ โอ้ตอนนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยนะ เป็นจิบข้างตะลิ่งเมื่อกี้นะตึบเลย ส่งนานขนาดนี้ไม่ไม่อยากจะกลืนเลยครับโดนมินๆเหมือนกัน เท็กซัสริกพิชิตช่อนเขี้ยว สุดยอดครับผมเอาสายกุพันเลย ตามต่อครับสามแต้มแล้ว จริงๆในใจก็ตั้งเป้าไว้แค่ที่ห้าแต้มนะครับวันนี้ ได้ห้าแต้มก็คงกลับเลยนะ
Okay.
เพิ่งหายไข้ใหม่ๆเดี๋ยวจะสุดอีกนะ ขอแต้มสวยๆถ้าสองตัวนะ กัดครับตอนนี้กัดแรงว่ะ วิ่งออกซ้ายเลยนะครับ กัดแรงมากตัวนี้ ไปต่อ พอสายตึงแล้วไฟต่อครับ ตะกั่วฝังพื้นละ มันติดหญ้าด้วยครับตรงนี้ อ๋อเห็นเห็นฟองแล้วนะผม ปลาเหมือนปลาวิ่งแล้วก็จะวนย้อนกลับมานะ นั่นไงว่าแล้ว นี่ไง ปลาอยู่ครับ
Okay.
วิ่งย้อนมานี่เลย อ๋อฟองขึ้นตรงนู้นปลาอยู่นี่ <laughs> มันปลาคนละตัวกันแล้วครับตัวนี้ตัวสวยเลย กัดแรงด้วยครับตัวนี้ ดีนะเมื่อกี้ผมตัดสินใจสับซ้ำอีกทีครับ พอวัด ตะกั่วฝังพื้นนะครับเมื่อกี้ ฝังพื้นติดหญ้านะตะกั่วไม่มาด้วยก็เลยไม่รู้ว่าปลาวิ่งมาทางนี้นะ นี่แหละครับจุดที่จะพลาดของเท็กซัสนะ เมื่อกี้โชคดีที่สายมันไม่ตึงมากแล้วปลายังไม่คายนะครับผมเลยรีบสับซ้ำนะ สวยอยู่ตอนนี้สุดยอดครับผม ทางโน้นพี่เขาจะมาทอดแหนะครับผมแต่เขาเกรงใจเราอยู่นะเขาจะเดินไปทอดมุมในนะ ก็ไม่เกี่ยวกัน สาธารณะอยู่แล้วครับ อืมกัดว่ะ กัดแล้ววิ่งเข้าป่าเลย อือสวนเลยแล้วกันครับตัวนี้ ใหญ่ด้วย อ้าว มือแหยืนงงมือแหยืนงงครับ แต้มที่ห้านะครับผม ได้ตามเป้าแล้วนะ ตัวนี้ก็ตัวสวยอยู่เหมือนกัน กัดแล้วมันจะดึงเข้าฝ่าเลยผมก็เลยต้องรีบวัดนะครับ สุดยอด โอเค เดี๋ยวย้ายบ่อนะครับผม พี่ก็จะมาทอดแหแล้วปล่อยเขานะ ทางไหนทางมันขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม
ได้แต่มันจะไม่ได้กลัวจะไม่ได้
เฮ้ย มันก็ต้องวัดดวงแหละ <laughs> แต่มันขึ้นริมเนี้ยเยอะ
ว่า
สวด
โอ้ย ไม่บานจริงตาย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 
<laughs> น้ำแค่นั้นน่ะนะ
เออไม่ลึกอ่ะ ลบคลิปเพื่อผมว่า
<laughs> เอาฮาฮาเอาฮาฮา ใจเย็นผมว่าต้องต้องมีตัวโดนเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นบ่อย
ไม่บานอ่ะ ถ้าผมใส่ตัวนี้มันจะไม่บานหรอกเชือกอ่ะ
อ่า
ผมมันทอดยากผมไม่ถนัด
ไปเป็นกระจุกเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคพี่เขาเขินกล้องนะแหไปเป็นกระจุกเลย <laughs> ก็ เราต้องหลบทางให้กันนะครับผมเราก็ได้พอสมควรแล้ว บ่อนั้นมันเป็นบ่อของโรงงานขยะนะครับผมเขามาควานซื้อที่ตรงนี้ไว้ เขาก็ปล่อยนะชาวบ้านเขามาหากินเขาก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามอะไรนะครับผมถ้ามันเป็นหมายวิ่งนะศาลไม่เข้าหรอกนะ เมื่อเห็นเราได้ปลาเขาก็อยากจะลองมั่งนะ ว่ากันไม่ได้ครับ ทางใครทางมันนะ โอเคก็ได้ตามเป้าแล้วนะผมห้าแต้มนะแล้วก็กลับบ้านได้แล้วนะครับผมก็ใช้เวลาตีอยู่ประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะ ห้าแต้มก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแค่เวลาแค่สองชั่วโมงกว่านะ ก็ออกมาก็เกือบเที่ยงนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะ โอเคทริปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ